สวัสดีครับ วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมาเสนอครับ เพียงท่านกดไลค์แฟนเพจเรา กด subscribe channel YouTube ของเรา และแชร์วิดีโอใดก็ได้ในเพจของเรา ท่านก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับเงิน 1,000 บาทจากกิจกรรม ช่วยแชร์กันแจก 1,000 ทุกเดือนนะครับ โดยจะประกาศผู้ได้รับรางวัลทุกวันที่ 22 ของเดือนนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงหนึ่งในตัวร้ายตัวฉกาจของ Flash ฮะ โดยเขาคนนี้นะครับมีพลังในการเยือกแข็งฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบหยุด The Flash ได้เลยนะครับ แถมเขาคนนี้ยังเป็นผู้นำกลุ่ม The Rogue อีกด้วย เขาคนนี้คือกัปตันโคลนั่นเอง มาเริ่มเรื่องราวของเขากันเลยดีกว่าสำหรับกัปตันโคลนั้น เป็นเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ชื่อว่าเลนชนาร์ดเขาเติบโตมาในสลัมของเซ็นทรัลซิตี้ฮะ โดยพ่อของเขานั้นเป็นอดีตตำรวจที่ขี้เมา แม่ก็ทิ้งบ้านไป และพ่อนะฮะยังชอบทำร้ายร่างกายเขาและน้องสาวเสมอ สิ่งดีๆในวัยเด็กของเขานั้นมีเพียงแค่น้องสาวแล้วก็คุณปู่ ซึ่งคุณปู่ก็ดันจากโลกไปเร็วตั้งแต่เขาอายุ 12 ปีทำให้สิ่งดีๆของเขานั้นหายไปหมดเลยครับ ต่อมานะฮะกัปตันโคก็ได้หนีออกจากบ้านมา แล้วก็แบบหวังว่าเนี่ยเขาออกจากบ้านไปพ่ออาจจะดีขึ้นแล้วไม่เลิกทำลายน้องสาวก็ได้ แต่ความจริงไม่เลยฮะสันดานคนมันเปลี่ยนกันยากครับ แล้วเขาก็ได้เข้ากับกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งฮะซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นแว่นตา และวางแผนจะปล้นธนาคารกัน แต่ถ้าว่านะฮะการปล้นนั้นยังไม่ทันจะทำอะไรเลยครับ แค่เริ่มปล้นนะฮะก็โดนจับเลยครับ เพราะด้วยพลังของ The Flash นั้นเร็วกว่าแสงอีกฮะ ไม่ทันได้รู้ตัวมือเขาก็อยู่ในกุญแจมือไปแล้ว ต่อมาเมื่อเขาอยู่ในคุกครับ เขาก็พยายามศึกษาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องพลังงานจลน์ การชะลอความเร็วของอะตอม การแบบอุณหภูมิ0องศาสมบูรณ์เรื่องแบบเกี่ยววิทยาศาสตร์ต่างๆครับ และเมื่อเขาออกมาจากคุกเขาก็ได้ไปเข้าขโมยห้องแลบมาฮะแล้วก็วิจัยอาวุธซึ่งออกมาเป็น Cold Gun นั่นเอง ซึ่งเป็นปืนที่ยิงแล้วของจะกลายเป็นน้ำแข็งของจะช้าลง ซึ่งถือว่าเป็นอาวุธที่แบบร้ายกาจมากฮะสำหรับ The Flash แล้วตั้งแต่วันนั้นกัปตันโคก็ได้เกิดขึ้นฮะ หลังจากนั้นเขาก็ได้ต่อสู้กับ The Flash หลายครั้งเลยครับ ซึ่งเขามี The Rogue เป็นพวกคอยต่อสู้ฮะ บางครั้งก็แบบได้เปรียบเสียเปรียบบ้างผลัดกันไปผลัดกันมาฮะ แต่ส่วนใหญ่จะแพ้นะครับ แต่เขาก็ยังเป็นตัวร้ายที่มีจรรยาบรรณนะครับ โดยเขาจะไม่ฆ่าฮะ ถ้าไม่มี 2 เหตุผลนี้จริงๆ คือ 1จำเป็นจริงๆ แบบเป็นสถานการณ์ชี้เป็นชี้ตายไม่ฆ่าก็ถูกฆ่า และ 2 คือแบบไปล้างแค้นอะไรอย่างนี้ โดยเขานะฮะ เมื่อสู้กับ The Flash ไปเรื่อยๆก็มีน้องสาวเขามาช่วยด้วยฮะ ซึ่งน้องสาวของเขานั้นเป็นนักฟิชเชอร์สเก็ตที่มาช่วยนะฮะ เพราะแฟนของน้องสาวเขาตายจากการต่อสู้กับ The Flash นั่นเอง ซึ่งทำให้เธออยากล้างแค้น The Flash ฮะ แต่หลังจากเหตุการณ์ Crisis on Infinite Earth ทำให้แบร์รี่ อเลนได้ตายลง น้องสาวของเขาก็พยายามจะกลับตัวกลับใจ มาแบบสร้างบริษัทล่าค่าหัวแทน โดยเขาก็ได้ร่วมงานกับ The Flash คนใหม่ซึ่งคือ Wally West อยู่หลายครั้งด้วยครับ บริษัทก็ใหญ่โตขึ้นเรื่อยมีพรรคพวกมากขึ้นฮะ โดยมีคนคนหนึ่งครับ น้องสาวนั้นเป็นคู่หูกัน เขาก็เลยให้ปืนเลียนแบบ Cold Gun ไป แต่เธอก็ถูกทรยศฮะ โดยโดนคู่หูของเธอฆ่า ซึ่งคู่หูของเธอนั้นเรียกตัวเองว่าชิลเบรน ซึ่งทำให้ต่อมาพี่ชายของเธอนั้นได้ไปล้างแค้นให้ฮะ โดยฆ่าชิลเบรนอย่างโหดเหี้ยมฮะ แช่แข็งแล้วโยนลงมาจากที่สูงโหแตกกระจายเลยครับ โดย Captain Cold นะฮะ เห็นดูง่อยๆอย่างนี้เขาก็เก่งนะครับ ปืนของเขานั้นยิงแบบกระสุนได้หลายแบบมากๆฮะ ยิงเป็นระเบิด ยิงให้เกิดแบบภูเขาน้ำแข็งยิงอะไรมากมายฮะ แล้วก็ยิงตัวเองให้แบบเหมือนมีเกราะน้ำแข็งมากันตัวเองก็ได้ฮะ สร้างแบบพื้นน้ำแข็งอะไรได้เยอะแยะครับ มันไม่กากอย่างที่เห็นจากรูปลักษณ์ภายนอกนะฮะ แถมเขาคนนี้นะครับยังเป็นคนสังหารบาร์ตอเลนอีกด้วย แต่เขาไม่ได้แบบมีเจตนาอยากฆ่าเด็กนะฮะ เขาไม่รู้ครับว่ามันไอ้บาร์ตอเลนเนี่ยเป็นเด็กฮะ ไม่รู้ว่าบาร์ตอเลนใส่ชุด The Flash แต่เมื่อเขาฆ่าไปแล้วเขาเปิดหน้ากากดูอ้าวนี่มันเด็กนี่นะ กูฆ่าเด็กไปเหรอ อะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็ไปแก้แค้นคนที่หลอกให้เขามาฆ่าเด็ก แถมในเหตุการณ์ Flashpoint นะฮะ ในโลกของ The Flash อีกโลกหนึ่งเขาก็กลายเป็นฮีโร่แทนจะเป็นตัวร้ายฮะ ซึ่งจริงๆ ตัวเนี้ยครับเป็นเหมือน anti-hero ฮะ บางทีก็เป็นตัวดี บางทีก็เป็นตัวร้าย ซึ่งบางทีเขาก็ไปร่วมทีมกับ Suicide Squad หรือไม่ก็ไปแบบทำภารกิจต่างๆ ร่วมกับพวก Lex Luthor หรือว่าไปอะไรมากมายครับ เกี่ยวกับความดีก็มีอยู่บ้างฮะ และใน New 52 ครับ เขาได้ค้นพบไอ้วิธีการเปลี่ยนอาวุธให้ลงมาใน DNA ของเขา ซึ่งทำให้เขายิงน้ำแข็งจากมือได้เลยไม่ต้องใช้ปืนละฮะ แต่ในภายหลังเขาก็กลับมาใช้ปืนอยู่ดีแหละครับ และนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆของ Captain Cold นะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่มาเหนือเมฆเล็กๆนะครับ แล้วก็เหมือนเช่นเคยครับ อยากได้ตัวละครไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ ปุ่ม subscribe ก็อยู่ตรงนี้เลย ตอนเก่าๆก็อยู่ข้างล่างนี่เหมือนเดิมนะฮะ อีก channel ผมก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe ให้ด้วย